ชาคริตขึ้นเสาเอกเสาโทให้บ้านใหม่ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่น่ารักและอบอุ่นสุดๆเลยนะคะ สำหรับครอบครัวแย้มนามของหนุ่มชาคริตกับภรรยาสาวแอนภัทธิลา ยิ่งมีบุตรชายน้องโพวัยสองขวบครึ่ง เข้ามาเติมเต็มแล้ว ยิ่งทำให้บ้านหลังนี้ไม่เคยเงียบเหงาอีกเลย ขณะที่เดียวกันพ่อชาคริตก็ประกาศออกสื่อ ชัดเจนว่ากำลังมีน้องคนที่สองให้เป็นเพื่อนเล่นพี่โพอีกด้วย และช่วงนี้นอกจากจะเริ่มปั๊มบุตรกันแล้ว ยังอยู่ในช่วงขยับขยายกิจการ ขยับขยายบ้าน ทางบ้านสวนที่จังหวัดจันทบุรี และบ้านเดี่ยวในกรุงเทพ ล่าสุด หนุ่มชาคริตก็ได้ลงเรื่องราวดีๆในชีวิตอีกหนึ่งเรื่อง ก้าวสำคัญของครอบครัว กำลังจะมีบ้านเป็นของตัวเอง โดยวานนี้วันที่ สิบสอง ถือเป็นฤกษ์ดี วางเสาเอกเสาโท หลังจากที่เราไปทำสวนกันอยู่นาน ตอนนี้ได้เวลาของอีกก้าวของสำคัญของครอบครัว ก็คือการสร้างบ้านของเราให้สมบูรณ์แบบ วันดีวันมงคลพิธีขึ้นเสาเอกเสาโทที่บ้านของเจ้าหยองครับ และด้านภรรยาสาวแอนก็ได้บอกอีกว่าเลิกงามยามดี สิบสอง สิบเอ็ด สองพันยี่สิบ พิธีลงเสาเอกเสาโท บ้านแย้มนาม ขอให้มีแต่สิ่งดีๆตลอดไป รักและภูมิใจในตัวน้องพ่อครับ พี่โพสองขวบหกเดือนกว่าๆครับ ชาคริตแอนพาชมอาณาจักรหลังน้อยริมน้ำ ออกแบบสุดเรียบง่ายใช้วัสดุเหลือใช้จากบ้านหลังเดิมที่เป็นบ้านสุนัข บรรยากาศดีร่มรื่นน่าอยู่มาก นักแสดงมาดฝีมือพวงตำแหน่งพิธีกร ชายชาคริตแย้มนาม ควงภรรยาคนเก่งแอนภัทธิลา เปิดบ้านสวนที่จังหวัดจันทบุรี เพิ่งสร้างใหม่ร่มรื่นด้วยต้นไม้ นานาพันธุ์บรรยากาศสุดชิล เพราะเป็นบ้านติดริมน้ำ ซึ่งแอนภัทธิลาได้เปิดเผยว่า บักโพชาแนล ขยายอาณาจักรเขยจันทร์ คฤหาสน์ริมน้ำได้บอกเล่า ว่าบ้านหลังดังกล่าวสร้างจากวัสดุที่ถูกรื้อจากบ้านหลังเก่า ถูกออกแบบมาอย่างเรียบง่าย แต่น่าอยู่สุดๆ โดยงบประมาณที่ไม่แพงอีกด้วย พร้อมกับบอกอีกว่า บ้านหลังนี้สร้างไว้เพื่อพักผ่อนหลังทำสวนเสร็จ ไม่ได้ต้องการเฟอร์นิเจอร์มากมาย แค่อำนวยความสะดวกมีห้องน้ำ มีที่พักนอน นอกจากนี้ชาคริตแย้มนามก็ได้พาชมสวนที่เพาะทุเรียนไว้เต็มพื้นที่ทีเดียวด้วย นอกจากนี้ชาคริตแย้มนามก็ยังได้พาชมสวนเพาะทุเรียนที่เพาะไว้เต็มพื้นที่อีกด้วย บอกเลยค่ะว่าเป็นบ้านริมธารที่น่าอยู่สุดๆ อนาคตของน้องโพคือเศรษฐีจันทบุรีตัวจริงเลยนะจ๊ะ เพราะทุกอย่างพ่อชาคริตและแม่แอนสร้างไว้เป็นวางรากฐานให้กับน้องโพ บุตรชายคนเดียวในตอนนี้ ไปดูแบบเต็มๆได้เลยนะคะ บักโพชาแนล ซึ่งงานนี้ต้องขอบอกเลยค่ะว่าชาคริตแอนภัทธิลานั้นไม่อายทำมาหากินเลย จำหน่ายน้ำพริกกะปิเขยจันทร์อีกด้วย แม้น่ารักและก็เก่งกันทั้งบ้านเลยนะคะ ครอบครัวของหนุ่มชาคริตเนี่ย